เดี๋ยวเอจะพูดเลยเนาะ พูดเลยแล้วกันเนาะว่าอ่าเอเข้าไปดูที่ตั้งค่าแล้วเอหาไม่เจออะค่ะพี่น้องค่ะที่แบบตั้งค่า อ่า ตั้งค่ารายได้อะที่ตั้งสร้างรายได้เอหาไม่เจอค่ะ ก็เลยแบบกดเข้ามาก่อน Hello guys, welcome to my channel. I don't know ผู้อ่า Thai people or not Thai people นะคะ Hi guys สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พี่น้องเมื่อกี้ ออกไปอีกรอบนึงนะคะเพื่อที่จะแบบว่ามารอบใหม่เพื่อที่ตั้งค่าโคสร้างรายได้เนาะแต่ว่า เอไม่หาไม่เจอค่ะ หาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ พี่เจษฎาพงศ์สวัสดีค่ะเอย่าพี่เจษฎาพงศ์สวัสดีค่ะ พี่เจษฎาพงศ์รู้ไหมคะว่าอ่า เวลาเราเข้ามาไลฟ์สดตรงเนี้ยแล้วเราตั้งค่าโฆษณา ตั้งค่าสร้างรายได้มันตั้งตรงไหนอะคะ เมื่อกี้ขึ้นมาอ่าไลฟ์สดรอบนึงแล้วเนาะแต่ว่า มันมันตั้งค่าไม่ได้นะ ไม่ตั้งลืมตั้งค่าก็เลยมาใหม่อีกรอบหนึ่ง นะคะ แต่เอจะพาพี่น้องมาดูลูกอันนี้กันคล้ายๆกับลูกบลูเบอร์รี่เนาะ คล้ายๆกับลูกบลูเบอร์รี่ แล้วก็เลยไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าใหม่เอา เวลาไลฟ์เสร็จเนาะขอบคุณนะคะพี่เจษฎาพงศ์ที่เข้ามานะคะ How are you? Thank you so much. uh, I try to uh, set password, but I I can't get it. I don't know how to do it. Do you know how to do it? <laughs> Uh, make me headache. น้องกวางสวัสดีค่ะ น้องกวางอ้าวน้องกวางนะคะได้พี่นุชพี่นุชสวัสดีค่ะพี่นุชเนี่ยหนูตั้งเมื่อกี้หนูเข้ามาไลฟ์รอบเงินนะแล้วก็ หนูเลยออกไปเพราะว่าพี่ๆบอกว่ามันไม่มีโฆษณานะเอก็เลยบอกเออเอลืมตั้งค่าเนาะพี่นุชพี่นุชอ่าตั้งค่ายังไงอะฮัลโหล ย่าลูก อ่าน้องกวางสวัสดีอ่าพอจะตั้งค่ามันหาตัวตั้งค่าไม่เจออะ สวัสดีค่ะแม่นุชนะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปดูลูกแค่ลูกบลูเบอร์รี่เนาะขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวเอจะพาไปพี่พี่น้องไปดูคล้ายๆลูกเบอร์รี่ตรงนี้นะ นะพี่น้องค่ะคล้ายๆกับลูกบลูเบอร์รี่เลยอ่ะแต่ว่า มัน มันกินไม่ได้เนาะเต็มเลยอ่ะมันตอนนี้เออยู่ที่สนามเด็กเล่นกับลูกนะเอพาลูกๆมาเล่น นะคะ เต็มเลยเยอะเลยอ่ะพวงพวงดูพี่น้องพวงพวงใหญ่มากเลยน่าจะกินได้นะ แต่มันกินไม่ได้นะมันจะฝาดฝาดนะตัวเล็ก แอบกัดดูถามว่าไงบอกว่าฝาดว่า เยอะมาก สวัสดีค่ะแมวแมวสวัสดีค่ะสบายดีนะแมวคะ เนาะสวยจังใช่ไหมเยอะเลยอ่ะเต็มเลยตรงเนี้ยอืม เยอะมาก ดกเลยอะ <chuckles> นะ เก็บให้กระรอกกับนกกิน <chuckles> อาแมวพี่เอย่าสบายดีนะครับ สบายดีค่ะนะคะ เยอะเลย เยอะเลยพี่น้องค่ะ เยอะมาก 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 สัญญาณดีไหมอะคะ แมวบอกพี่นุชสวัสดีครับผมนะคะ สวยเนาะ สวยจัง สวย สวยมากเลยพี่นุชที่พี่นุชเคยเห็นเปล่านะแต่ลูกเขาอ่ะคล้ายๆกับลูกบลูเบอร์รี่เลยอ่ะ แต่ว่าเม็ดเขามันจะมีเม็ดไงมันจะเม็ดเม็ดมันก็จะแข็งแข็งเนาะข้างใน สัญญาณไม่ค่อยจะดีเลย เม็ดมันเม็ดข้างในมันจะเป็นเม็ดใหญ่ๆแข็งๆนะอ่าบลูเบอร์รี่เรา มันไม่ไม่มีเม็ดเนาะมันจะมีลูกเม็ดเม็ดเล็กๆเนาะสวยมากสวยมากก็อยากให้พี่น้องดูเนาะเออมันไม่มีโฆษณาเนาะเข้ามาใช่ไหมเมื่อกี้อะเอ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 ออกไปเพื่อที่ทั้งค่าโฆษณานะแล้วก็มัน มันไม่มีเนาะไม่มีให้ เอย่าสวัสดีครับ พี่กระโดนสวัสดีค่ะ This is blueberry นะครับบลูเบอรี่เหรอ ไม่ใช่บลูเบอรี่ค่ะ not blueberry blueberry เหมือนกัน Yes it's blueberry but it can't eat it you think อ่าแมวแมว can't eat can eat เปล่าอ่าอ่า taste อ่า bitter taste bitter นะฝาดฝาดน่ะน้องกระโดนสวัสดีค่ะจากพี่นุชนะแล้วก็พี่นุชสวัสดีครับจากอ่าพี่กระโดนเนาะสวยมากเลยอ่ะ สวยมากสวยมาก สวยมากน่าจะกินได้เนาะเสียดายจังนะคะ สวยมากนุชอ่า I am fine this sit thank you นะคะทุกคนสวัสดีรอบวงนะคะ พี่กระโดนเข้ามาเมื่อกี้มีหนังขายยาไหมอะคะโอ้ I see this bitter <laughs> ครับ ใช่ใช่ bitter กินไม่ได้น้องน้องน้องแมว ลูกมันก็จะแบบว่าสวยมากเลยสวยสวยสวยอะเยอะเลยอะตรงเนี้ยเป็นเป็นเป็นดงของเขาเลยอะพี่น้องคะเป็นดงของบลูเบอร์บลูเบอรี่พันธุ์นี้เลยนะอืมเต็มเลยอะเลยพี่น้องแถบนี้ทั้งแถบเลยจะเต็มเลย ขอบคุณนะคะสี่ล้านดวงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่า สวัสดีระบงจากพี่กระโดนนะคะ น่าจะกินได้นะคะพี่น้อง <chuckles> เสียดายจังนะ ทุกคนสบายดีนะคะ เสียดายเนาะน่าลูกงามมากเลยอะลูกเขาอะสวยๆอะสวยมาก สวยค่ะ ใช่ไหม สวยมาก โอ้โฮ นะคะ สวยมาก สวยมากเลยเนาะ น่ากินเนาะ แต่เสียดาย ชิมแล้ว ชิมแล้วมัน <chuckles> มันฝาด มันฝาด มันเฝือด มันฝาด ทานได้ไหม ทานไม่ได้ค่ะพี่กระโดน อ่า มันรสชาติมันจะฝาด ๆ เปรี้ยว ๆ อะ มันไม่ใช่ลูก อ่า มันไม่ใช่ผลเบอร์รี่ ผลบลูเบอร์รี่ที่ว่าเขาขายกันนะ มันเป็นผลบลูเบอร์รี่ป่า เป็นผลบลูเบอร์รี่ที่แบบว่าให้สัตว์ป่ากินเนาะ ให้นกกระรอก อะไรเนี้ย อ่า มันฝาดเนาะ รสชาติมันจะฝาด ฝาด ๆ ฝืด ๆ เนาะ เสียดายจังเลยเนาะ เห็นเยอะมากเลย น่ะ แถวหมู่บ้านนี่อะ เสียดายมากเลย มีแต่ต้นบลูเบอร์รี่อีกแล้วใช่ไหม ได้ ๆ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยู่ อยู่ไม่นาน หนูแค่ อ่า มาไลฟ์ แก้ เซ็ง <chuckles> ไม่ ไม่ไลฟ์ เพราะว่าลูกอยู่สนามเด็กเล่นน่ะ เด็กเขากำลังอยู่สนามเด็กเล่นตรงนู้นนะพี่น้อง นั่นน่ะลูกเออะ เล่นอยู่ตรงนู้นไง ก็เลยพาพี่น้องมาดูเนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดเลิฟให้ด้วยนะคะ พามาดูบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเนี่ยเป็นสนามเด็กเล่นอัน อันใหญ่เนาะ เนี่ยลูกเอก็จะมาชอบมาเล่นตรงนี้เนาะ แต่ แต่ว่าตอนนี้เขาไปเล่น Over the moon I am fine thank you นะคะ จากพี่นุชนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้เอมาตลอดเลยนะ ขอบคุณมากๆเลย พี่นุชบอกว่าพี่กระโดนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ฝนตกระวังด้วยด้วยจ้า น้องกระโดนรักษาสุขภาพด้วยจากพี่นุชเนาะ I am over the moon เนาะ สัญญาณไม่ค่อยจะดีใช่ไหมคะพี่นุช เมื่อพี่นุชเข้ามามีสัญญาณไหมอะคะ อ่ะมีมีมีอันนี้ไหมอะ มีหนังขายยาเปล่าไม่มีใช่ไหมพี่นุช เอเข้าไปตั้งค่าแล้วเอหาตัวตั้งค่าไม่เจออะนอกจากเรา อ่าไลฟ์เสร็จแล้วถึงจะตั้งค่าเนาะแต่ว่าบางคนเขา เขาสดเขาเห็นเขาตั้งค่าได้อยู่ ไม่มีหนังขายยาใช่นะหมุนหมุนหมุนใช่ใช่โอ้ยแบตเตอรี่ก็จะหมดนะคะเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์รักษาสุขพี่วินสวัสดีค่ะสวัสดีครับคารวะทุกช่องนะครับ ไม่มีเนาะเพราะว่าเอยังไม่ได้ตั้งไงเอเข้าตอนแรกเอเข้าขึ้นไลฟ์รอบนึงแล้วสิบนาทีเนาะสิบผมมาก็ไม่มีครับเนาะเพราะว่า เอไม่ได้ตั้งค่าเอไม่รู้เฮหาไม่เจอว่าตั้งค่าตรงไหนไง ก็พอออกจากตรงนี้แล้วก็ไปตั้งค่าโฆษณาไอ้ไลฟ์เมื่อกี้แล้วก็กลายเป็นว่าติด ติดเหลืองติดเหลืองของอ่าไอ้สตังเนาะเป็นเป็นสีเหลืองอีกแล้วอะพี่นุช ผมก็ไม่มีครับใช่ไหมเลือผ้าค่ะแม่อ่าพี่จ๋าพี่จ๋าสวัสดีค่ะ เนี่ยพามาดูผลเนี่ย <laughs> นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะย้อนแสงมันจะย้อนแสง เนี่ยเต็มเลยผลผลบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เนาะย้อนแสงพี่น้องค่ะ ผลเต็มเลยค่ะ เนาะ ดีค่ะ ดีค่ะลูกเอย่าแม่รักสวัสดีค่ะคิด คิดเลือกก็อ่าคิดเลือกก็ทำอะไรได้ไม่ได้ใช่ไหม เออใช่ค่ะสีเหลืองก็ทำอะไรไม่รู้แต่เมื่อกี้งงเหมือนกันว่าทำไมถึงการที่หัวข้อนะสวัสดีจ้านะคะ เมื่อวานเมื่อวานเข้าไปที่พี่พี่แอลเนาะเข้าไปที่พี่แอลแกไลฟ์สดแกก็ โฆษณาก็เข้าอยู่นะตอนไลฟ์แกไลฟ์สดอ่ะ ขอโทษนะคะพี่น้องทุกคนนะคะขอบคุณมากพี่กระโดนขอบคุณมากนะคะ อ่าเลิกน้องกิฟต์สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็พี่โมสวัสดีค่ะ มาดูนี่กันพี่โม ผลบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวหันไปฝั่งนี้ มันย้อนแสงมันย้อนแสง หันไปฝั่งนี้นะมันย้อนแสงที่เอเนาะ ก็ออกแล้วเพราะว่ามันสัญญาณไม่ดีนะเดี๋ยวแบตเตออ่าแบตเตอรี่มันก็จะหมดด้วยเดี๋ยวมัน เดี๋ยวเอให้ให้ให้ครบสิบห้านาทีเนาะตอนนี้สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะกิฟซี่สวัสดีจ้าจากพี่อ่าพี่วินเนาะพี่โมพี่นุชบอกว่าน้องโมสวัสดีค่ะเนาะ แล้วก็พี่นินพี่นินสวัสดีครับผมพี่นินขอบคุณค่ะพี่นินพี่นินมาดูแบบบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เต็มเลยนะคะบลูเบอร์รี่อะไรบลูเบอร์รี่อะไรนะคะบลูเบอร์รี่อะไรสวยมากสวยงามสวยงามบลูเบอร์รี่อะไรเนี่ย บลูเบอร์รี่อะไรทำไมกินไม่ได้นะคะ สวัสดีครับคุณนุชนะคะ หมุนอีกแล้วพี่กิฟซี่ดีจ้าหมุนหมุนหมุนใช่หมุนหมุนหมุนนะคะพี่คือกระโดนสวัสดีค่ะจุ๊บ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 นะคะ หมุนหมุนบลูเบอร์รี่เยอะมาก พี่กิฟอ่าพี่กิฟซี่บอกนุชสาวสุพรสวัสดีค่ะ ได้ทำไมถึงกินไม่ได้เพราะว่ามันเป็นบลูเบอร์รี่ป่าไม่ใช่มันบลูเบอร์รี่ที่ไม่ได้ <laughs> เม็ดข้างในมันจะเป็นเม็ดใหญ่มันรสชาติมันก็จะฝาดฝาดเปรี้ยวเปรี้ยวนะคะมันก็เลย อ่ากินไม่ได้เสียดายมากๆเลยนะคะ หมุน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 นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่น้องค่ะที่เข้ามาอ่าเข้ามาให้กำลังใจเอในไลฟ์สดเนาะเอลองไลฟ์ดูไงเพราะว่าอ่าไลฟ์ได้หรือเปล่าสัญญาณดีไหมเนาะ มันก็ไม่ค่อยจะดีนะสัญญาณมันไม่ดีเลยเนาะแต่พอดีเอพาลูกมาเล่นด้วยนะคะที่สนามเด็กเล่นก็เห็นอ่าต้นบลูเบอร์รี่อ่า ตรงนี้เนาะก็เลยอยากให้พี่น้องได้ดูว่า มากแต่ว่าเสียดายที่แบบว่าเขากินไม่ได้เนาะพี่น้องห้ามกินด้วยค่ะพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศห้ามเก็บมากินนะคะเพราะว่ามันรสชาติมันจะฝืดฝืดฝาดฝาดเนาะ นะคะ ขอบคุณมากพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจส่งกำลังใจในไลฟ์สดเนาะ วันนี้เอก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆที่ว่าช่วยกันผลักดันอ่าส่งแรงใจนะคะ ให้เอ อ่าสำเร็จ ในครั้งนี้นะคะ ได้เป็นอ่ายูยูทูบเบอร์ป้ายแดงเต็มตัวเนาะ ก็ยังมี เอก็ยังไม่ได้ลงคลิปใหม่นะ นอกจากอ่าคลิปยังสลองแล้วก็มาไลฟ์สดตรงนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ที่มาเข้ามาทักทายมาพูดคุยมาสวัสดีกันนะคะ ถามว่า เหงาไหมนะคะ ตั้งแต่ผ่านกฎมาแล้วไม่ได้ขึ้นเวที อยากบอกว่าเหงามากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ คิดถึงทุกคนอยากเข้ามาทักทายพูดคุยกับพี่น้องทุกคนเลย นะคะ อ่าพี่โมว่าจุ๊บๆนะคะ พี่อูดดี้สวัสดีค่ะนะคะพี่พี่กิฟซี่บอกว่าอูดดี้สวัสดีค่ะนะคะพี่พี่อูดดี้บอกว่าพี่นุชค่ะ ตาพี่ตาเช่สวัสดีค่ะนินจาสวัสดีครับนะคะพี่วินสวัสดีครับแต่พี่อูดดี้นะคะ แล้วก็พี่นี่บอก คุณทัศนีสวัสดีครับแล้วก็พี่อีทอูดดี้บอกพี่เช่สวัสดีค่ะนะคะพี่อาอูดดี้ สองแม่ลูกสวัสดีค่ะ แล้วก็พี่อูดดี้บอกเอย่าสวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็พี่พี่โมกับบอกพี่นุชสวัสดีค่ะพี่น้องคะรู้ไหมว่าตั้งค่าโฆษณายังไงเนาะเวลาเราขึ้นไลฟ์สดเนี่ย เนาะเอเอเอขึ้นรอบนึงแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่มีเนาะ ห้ามลงนะเราจะไปกินข้าว ทัก ทุกคนแทนเราด้วยไม่ดีแล้วแบตเตอรี่มันก็จะหมดด้วยห้ามมีการห้ามลงด้วยเหรอเฉินแม่ เขาลงได้ไหมอ่ะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตก็จะหมดนะ พี่ตาเช่บอกว่าโอ้นี่สวัสดีค่ะปั๊บลงนะเราไปกินข้าว <gasps> ทักทายทุกคนแทนเราด้วยนะ อ่าอย่าไปนะคะ น้องวูดดี้สวัสดีค่ะนะคะพี่นุชสวัสดีค่ะนะขอบคุณมากค่ะพี่อ่าพี่เสียเจ้แค่แค่ลงก็ก็ลงใช่ไหมใช่ใช่ต้องลงเลยเพราะว่าเดี๋ยวแบตเตอรี่จะหมดแล้วไงแบตเตอรี่มันจะหมดเดี๋ยว ให้ กลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะนี่เนาะกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูก่อนว่า ขึ้นเวทีมาคุยกับเสี่ยเจได้ไหมนะ <laughs> อาจจะไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่าขึ้นตรงนี้แล้วเนาะขึ้นเวทีตรงนี้แล้วขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะวันนี้เอขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายห้าล้านดวงใจเจ็ดล้านดวงใจนะคะที่มาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆนะคะ เอาผลบลูเบอร์รี่ป่ามาฝากนะคะแต่ว่ากลับบ้านขึ้นใหม่เด้อจ้าจ้าจ้าเองอยากคุยกับเขาแล้วสินะ โอเคค่ะนะบ๊ายบายนะคะขอบคุณมากๆเลยกำลังใจที่ส่งมาให้วันนี้นะคะเจ็ดล้านดวงใจนะคะเจ็ดล้าน love เจ็ดล้านท่านนะคะแล้วก็สี่ล้านท่านที่อยู่บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะยายจ๋าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะยายจ๋า เอ้ยยายจ๋าคะยังอยู่ไหมยายจ๋า จะถามว่าเข้ามาแล้วตั้งค่าโฆษณาไงเนาะ ยายจ๋าอยู่เปล่า ยายจ๋าอยู่เปล่า ยายจ๋าอยู่ไหม ยายจ๋าออกไปแล้วมั้งนะคะ เอ่อใครรู้ บ้างว่าเวลา
Mummy, did your shoes got all muddy from the mud?
ขึ้นไลฟ์สดแล้วตั้งค่าโฆษณาตั้งตรงไหนเนาะ
Mummy, did your shoes got all muddy from the mud?
น่ามาช่วยเนาะเนาะ
My, my shoes are all muddy from the mud.
อ๋อ yeah be careful มีใครรู้บ้าง เดี๋ยวค่อยไปหาเองเนาะอืมยายจ๋าก็ออกไปแล้วเนาะยายจ๋าคงไม่ได้ฟังเนาะขอบคุณนะคะเจ็ดล้านหกล้านดวงใจมีจะรอฟังจากยายจ๋ายังไงว่าตั้งค่ายังไง คงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ
Huh?
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
I got more berries.
บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ love love จุ๊บจุ๊บนะคะ กอดกอดทุกคนเลยนะคะ